ทำอะไร เขาอยู่นั้นนะ
ง่ายหรอ
ไม่อุ่นอะไร ไอ้นั่นอุ่นแล้วเพลง
โอ้โห
ลุงเรียกใคร ลุงเหรอ ลุง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทักทายยามบ่ายๆนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวทอดไข่ทานข้าวก่อนครับเพื่อนๆนะ
คุณ แม่ผู้อื่นอะทำอะไร แม่ผู้อื่นอะ เฮ้ย ผู้อื่นเขาไม่อยู่เหรอเขาจะตำเหรอ เขาจะตำแล้วก็ใส่น้ำมันไปด้วยอะ ไม่เหรอทำ อื่นไม่กินปูเหรอ
ใส่พริกเม็ดแดงๆไปด้วย กะว่าจะรอจนถึง5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปตลาด <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวหิวข้าว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งนะเพื่อนๆนะพรุ่งนี้ถึงจะ เดินทางไปทำการทำงานนะ แต่ว่าวันนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็ไปส่งแม่บ้านเขาไปทำโอทีนะครับยังทำโอทีอีกวันหนึ่งนะครับ ก็เลยแวะเวียนตัดทรงผมใหม่นะครับ ก็ หิวข้าวแล้วเพื่อนๆนะตอนแรกว่าตั้งใจไว้ว่านู่นหลับประมาณสัก4 โมง5 โมงนะครับ ถึงจะเดินทางไปตลาดนะอันนี้หิวนะครับ ทอดไข่ก่อนรองท้องไปก่อนนะเพื่อนๆนะทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน
เผื่อว่า
เพื่อ ไป ถอดปลั๊กแล้วก็เอาหม้อหุงข้าวออกมา เดี๋ยวตอนเย็นไปรับแม่แล้วไปตลาด
ไปไหนล่ะ เนี่ย จะไปไหน
ยกหม้อมาเลยลูก <coughs> วันนี้อยู่บ้านกับลูกสาวนะเพื่อนๆนะอยู่กับลูกสาว ทอดไข่ ก็มีปลาอยู่นะเพื่อนๆนะแต่ก็ไม่ได้ทอดนะทอดง่ายๆไข่นะครับเมนูไข่เจียว วันนี้มีโอกาสก็ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน
จานอะไร
เอาไว้ไปตักข้าวแล้วก็ อันนี้ก่อน เดี๋ยวดูทางข้าวเสร็จแล้วดูว่าข้าวเหลือพอไหม วันนี้ส่วนมากก็จะ ทำคลิปนะสร้างรายได้จาก ระบบ AI ทาง Facebook นะเพื่อนๆนะก็จะนอนพักผ่อนนะ โอ้
อยู่ห้องไปทำไมล่ะ นอนห้องนอกก็ได้
โอเค ดูหน้าตาเพื่อนๆนะใส่พริกเม็ดแดงๆหน่อยนะ ลูกสาวก็ ขยับไปฝั่งนู้น
ไม่ตักไป
<coughs> ไม่เอาไม่เอา
ไม่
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 เดี๋ยวไปกินนิสัยไม่ดี
ไม่ไปข้างนอกได้
กินข้าวคาห้อง
โอ้โหทำไมพ่อแซงใส่พริกด้วยอ่ะ
คุณพ่อชอบกินเผ็ด
ไปเลยนะหายใจเลยนะ อยู่ไหน ไอ้เบล
กินข้าวเสร็จก็ถ้วยชามเอาไว้บนบ้านด้วย
ไปหายใจเลย
โอเคครับ
อย่าลืมนะพ่อบอก มาเด้อเพื่อนๆนะทานข้าวด้วยกันนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ ก็ เอิญหยิบช้อนให้พ่อที่ตรงแก้วกาแฟ แล้วทำไมไม่ใช้ทัพพีตักข้าวมาเอาช้อนตักข้าวทำไม
เอาแล้ว
ไม่หา
ถาม
สงสัยต้องไปหุงข้าวเผื่อไว้ ทานข้าวไปก่อน นะเดี๋ยวค่อยหุงใหม่นะ
จัง
หุงไว้ก็ เยอะอยู่นะเพื่อนๆนะแต่ว่ามันก็คงไม่พอตอนเย็นนะครับ มาเด้อเพื่อนๆนะทานข้าวด้วยกันง่ายๆบ้านๆก่อนนะก็ ไข่เจียวพอดีลูกสาวแบ่งไปแล้วนะ เดี๋ยว หาอะไรทานก่อน นะครับ วันนี้มีโอกาสก็มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ผักของผมก็จะเป็น ผักกาดหัวเนาะเขาเรียกว่าผักกาดหัวเนาะ แล้วก็มีมะเขือ นี่เพื่อนๆ ทานกับแจ่วนี่แหละเพื่อนๆนะ แจ่วแจ่วนะ เดี๋ยวจัดที่จัดทางอะไรให้เรียบร้อยก่อนเพื่อนๆ มาเด้อเพื่อนๆนะทุกคนทานข้าวด้วยกันในตอนนี้จะเป็นแจ่วปลาร้าผมนะครับ ส่วนแม่บ้านเขาก็จะเป็นน้ำพริกนะเพื่อนๆนะ วันนี้วันหยุดนะเพื่อนๆนะวันหยุดลูกหลานก็จะเยอะหน่อยก็จะมีเสียง มาครับเพื่อนๆนะ ขอเปิดหัวด้วย แจ่วปลาร้าก่อน อาหารบ้านๆทานง่ายๆเพื่อนๆโอ้ ปลาร้าปลาร้ากับมะเขือก่อน มันก็ไข่เจียวเรา เนี่ย เมื่อวานก็กินหรูวันนี้กินไข่ไปก่อน <laughs> เมื่อวานไปกินอะไรร้าน หมูกระทะแบบบุฟเฟ่ต์นะเพื่อนๆนะเป็นร้านปิ้ง ต่างเพลินปิ้งย่างนะทางไปโรงพยาบาล อ่างทองนะเพื่อนๆโอ้โห กุ้งนะครับ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวโตๆนะครับปลาหมึกนะเมื่อวาน มีโอกาสไปเที่ยวนะ จับจ่ายใช้สอย นะครับซื้อของใช้เข้าบ้านนะวันหยุด มาเด้อเพื่อนๆนะทักทายยามบ่ายๆ ทานข้าวด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวอีก ไม่กี่นาที นะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะนี่ก็ต้อง ขับรถเดินทางไปรับแม่บ้านนะครับ เลิกงานเพื่อนๆนะวันนี้เขาน่าจะเลิกประมาณ4 โมงนะวันโอทีนะครับ ไข่เจียวเรา เพื่อนเลยถูกใจพริกสดๆแดงๆใส่กับทอดไข่ วันนี้ทานง่ายๆเพื่อนๆนะ เมื่อวานก็ไปได้เก้าอี้มา อี้ใหม่ มานั่งเพื่อนๆนะของเก่าพัง นะครับ น้ำเย็นมากมันเนี่ยเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อทานข้าว นี่ทานข้าวกับไข่เจียว ใส่พริกสดด้วยเม็ดแดงๆ วันนี้ทานง่ายๆนะเป็นง่ายๆนะครับ เช้าก็ทาน หมูปิ้งไป นะครับ ลองท้องไปสักหน่อยนะครับหมูปิ้งสามไม้ ทักทายยามบ่ายเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับ คนไหนเข้ามาก็ฝากกดขอหงขอใจให้ด้วยนะครับ ทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน วันนี้หยุดอีกหนึ่งวันนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ไปตัดผมอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะเป็นรองทรงสูงหน่อย ตอนแรกตั้งใจว่าจะ ทานนู่นประมาณ5 โมง 6 โมงนั่นแหละเพื่อนๆพอดีไม่ไหวหิว <laughs> เดี๋ยวประมาณ 4 โมงครึ่งจะเดินทางไปรับแม่บ้านนะแม่บ้านไปทำโอทีนะครับ มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆทานข้าวด้วยกัน นะครับ วันนี้ได้เป็นแจ่วนะแจ่วปลาร้าแล้วก็ ทอดไข่นะครับ ผักของเราก็จะเป็นมะเขือเนี่ยเพื่อนๆนะ แล้วก็ กระหล่ำหัว ทานกับแจ่ว อาหารบ้านๆนะเพื่อนๆนะ ทานง่ายๆ นี่ทานรองท้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแม่บ้านนะเพื่อนๆมา แม่บ้านมาก็จะนู่นเดี๋ยวไปตลาดกัน
เล่นอะไรตรงนู้นจ้ะ
กินน้ำไปก่อนบ้าน เราก็ไปเอาอะไร เราต้องไปเอาน้ำให้เราจากไหนเรา
เอาไปบ้านทำไมกันล่ะ
กินน้ำ เยอะไปเลย ไปไม่รู้ ไปเลย
เดี๋ยวเราต้องไปล้าง นะครับเพื่อนๆนะล้างถ้วยชามก่อน ล้างถ้วยชามหม้อหุงข้าวแล้วก็หุงข้าวไว้ใหม่นะเพื่อนๆนะมี ทดไว้เรียบร้อยแล้วนะประมาณถ้วยหนึ่งคงไม่พอนะครับ
ไป ไป
กินขนมกันเพื่อนๆนะ ขนม มีเวลา4 โมงแล้วเพื่อนๆนะสักพักหนึ่งแม่บ้านก็จะเดินทางมาแล้วนะครับ ขนมเรา อร่อยอร่อยตัวนี้เป็นของชอบเลยนะครับ สีเหลืองๆ วันนี้วันหยุดเวลาก็วิ่งไวๆนะเพื่อนๆนะวิ่งไวมากครับแป๊บเดียว4 โมงแล้ว นะครับ วันนี้ก็นอนพักผ่อนให้เต็มที่นะพรุ่งนี้ก็สู้งานนะเพื่อนๆนะ เรียบร้อยเพื่อนๆ เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างชามนะครับ แล้วก็หุงข้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะออกเดินทางไปรับแม่บ้านนะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆยามบ่ายๆนะครับบ่ายๆหิวข้าวเลยมาทอดไข่นะครับทอดไข่ทานกับน้ำพริก นะครับอาหารบ้านๆนะเพื่อนๆนะ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเริ่มต้นวันใหม่พร้อมรับพลังบวกเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อเพื่อนๆนะครับขอให้มีความสุขนะครับ คิดถึงใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆนะบ๊ายบายครับ